นี่ฮะ หุ่นประจำ ไทยจีนนะครับผม ครบรอบ ห้าสิบ ปีนะ ฉลองก็ทำหุ่นนี้ขึ้นมานะครับผม สวัสดีครับบ่าวลาวอยู่ที่ถนนเยาวราชนะฮะ จะเดินทางเข้าตรงตลาดไชน่าทาวน์ โอ้โหชาวต่างชาติไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดถึงนะ เรียบร้อยดีแล้วก็อาหารไทยนี่ชอบมากนะฮะ นี่คือตลาดไชน่าทาวน์มาร์เก็ตเฉลิมบุรีนะฮะ ตรงถนนเยาวราชเป็นตลาดอาหารการกินเยอะมาก ชาวต่างชาติเยอะแยะไปหมดนะฮะ เป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาตินะฮะเรื่องอาหารการกินไม่ต้องห่วงเลย
Papaya สลัดร้อนมาดาม welcome สั่งได้เลยค่ะ ฮัลโหล papaya สลัด spicy item welcome
นี่นะฮะ โอ้โหชาวต่างชาติชื่นชอบนะฮะน้ำปั่นนะ น้ำมะม่วงปั่นชาวต่างชาติก็ชอบดูที่สั่งกันหลายแก้วเลยทีเดียว คึกคักครับตลาดนี้ เห็นหน้าเหมือนคนไทยนี่ไม่ใช่คนไทยนะ เป็นคน ชาวต่างชาติหมดเลย คนไทยก็จะมีแม่ค้าอย่างเดียว <laughs> คนที่เดินตลาดก็คือต่างชาติ สุดยอดมากฮะโอ้โหทำแบบ การท่องเที่ยวและการตลาดได้สุดยอดมาก ที่เมืองไทยนะฮะ เรื่องนวดนี่ชาวต่างชาติก็ชอบอยู่แล้ว ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ นี่นะฮะ ก็เป็นที่ นั่งรับประทานอาหารของชาวต่างชาตินะ ดื่มเบียร์ดื่ม น้ำเย็นๆ
Thank you.
แล้วก็มีดนตรีสดให้ฟังด้วย ยอดมาก มีแต่ชาวต่างชาตินะ คนไทยไม่มี คนไทยคือแม่ค้าครับ
Every day away from you.
ฝั่งนู้นก็มีนะ
Never meant to make you cry. Oh, so bad that you're
นี่ฮะ ไชน่าทาวน์มาร์เก็ต ฉลองมีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนนะฮะ โอ้โห ห้าสิบปี ประเทศเรายังไม่เกิดเลยฮะ นี่ฮะ หุ่นประจำ ไทยจีนนะครับผม ครบรอบ ห้าสิบ ปีนะ ฉลองก็ทำหุ่นนี้ขึ้นมานะครับผม หุ่นจีนกับหุ่นไทย ยักษ์ ยักษ์จีนกับ อ่า ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนาะ <laughs> ครึ่งหนึ่งนะฮะ เป็น ของจีน ครึ่งหนึ่งเป็นของไทย ก็คือความสัมพันธ์นะครับผม
Need you more than before. Like a river and the sea, my life goes on.
เยอะมากฮะ โอ้โหผัดไทย ขายดีขายดีมาก ผัดไทยชื่นชอบอ่าเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติมาฮะดูสิฮะ ท่านยังงงเลยโอ้โหผัดยังไงฮะ ต่างชาติชอบมากดูสิครับ
First time here and I still cannot understand.
โอเค two hundred eighty อ่าร้านเดียวใจกะหรี่ให้เขาฟัง
Yeah, thank you very much.
โอ้ ชาวต่างชาติชื่นชอบมากครับ ให้ให้ชิม ให้ชิมฟรีฮะโอ้โห ให้ชาวต่างชาติชิมฟรีนะครับผม ว่าจะอร่อยขนาดไหน อ่าชาวต่างชาติชอบมาก ชาวต่างชาติชอบมากครับผม โอ้โห กุ้ง ไม่มีคนไทยสักคนนะฮะ เดินอย่างนี้มีแต่บ่าวลาวคนลาว <laughs> บ่าวลาวคนเดียวน่าจะใช่ฮะนอกนั้นเป็นชาวต่างชาติหมดเลย นอกจากเป็นแม่ค้าเป็นคนไทย โอเคนะสำหรับคลิปนี้บ่าวลาวต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสำบายดี สวัสดีครับผม นี่ดูวิธีนวดครับ ต้องใช้ค้อนทุบฝรั่งต่างชาติชื่นชอบมาก กุดกุด โอเค กุดกุด ชอบมากนะฮะ การนวดแบบ ของไทยเรา ฝรั่งชอบ เรื่องอาหารการกิน ของไทยนะฮะชอบมากอร่อย บาร์บีคิว อ๋อส้มตำชาวต่างชาติชอบมาก
然后我一低头，我说哎，这眼鞋这么眼熟呢？哦，是我。